เรากำลังจะเตรียมตัวมาเดินสันหนอกวัวกันแล้ว อันนี้คือลูกหาบกำลังบรรจุของอยู่ ทุกคนก็จะต้องมาต่อคิว เพื่อที่ว่าจะได้ จะได้ปีนเขาคือเริ่มเดินแล้วสันหนอก ว้าว
ที่อยู่
ขึ้นมาได้แค่หกร้อยเมตร หอบแฮกๆแล้ว สถานีป่าเบญจพรรณ สักมะค่าแดงประดู่และชิงชัน ตอนนี้เดินลง เดี๋ยวก็ต้องเดินขึ้นดิ เดินขึ้นเดินลง ผิวมันเป็น ตะปุ่มตะป่ำไปแล้วป่ะเนาะ ประเดิมทากตัวแรกไต่ไปแป๊วไปเรียบร้อยแล้ว ใครบอกว่าสันดอกวัวไม่มีทาก มีเหมือนกัน เราไม่ได้เอาถุงกันทากมาเลยด้วยคราวนี้ สันดอกวัว
ตอนนี้เราเดินไม่ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง โลแล้วค่ะ
เราเดินไม่ได้ สองจุดสาม โล
สองจุดสาม โลเหลืออีก เจ็ด กิโลเมตรเอง
เย่ไป สวยมากเลยต้นเนี้ย ถ่ายตีน สวัสดีครับ
นี่เชือกใหม่ๆเลยนะ
ใช่ ยังไม่ดำ หมีหมาเสือดาว ไก่ฟ้าหลังเทา เลียงผากระทิงเสือโคร่ง เริ่มจะไต่ขึ้นละ มันลงแล้วมันก็ไต่ข้ามหุบเป็นขาวๆเลยอ่ะ
Oh, there's no room. Just tell me that I see one. It doesn't have to be a snowman. Do you wanna build a snowman?
สถานีเตรียมใจ
เขาฉีกไปเร็วเลยอะ
ก่อนจะเรียกว่า เนินหมาถอยอะไรนะ จะเดินไปที่เนินหมาถอยแล้ว หมาหมามันอยู่ทุกอุทยานเลยอ่ะ ถอยบ้างหอบบ้าง สรุปก็คือหมาเป็นเพื่อนเรา
แต่จริงๆแล้วหมาเรามันเดินตัวปลิวเลยนะ
เออ หมาเห็นมันเดินไม่เห็นมันถอยที่ไหนสักแห่ง มันมีสี่ขาเดินตัวปลิวทุกที่เลยอ่ะ เถาวัลย์ มันพันกวัดรัดต้นนี้ ระวังมันเอื้อมมือมารัดไปแล้วนะ เอเนจีบาร์ที่เราทำไว้ เอามากินอร่อยมาก
อร่อยมาก ยังกรอบอยู่
อืม
ฟังเสียง
เรากำลังเดินเข้าไปหาสายหมอกแล้วแป๊บฝี
เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้
ต่อไปเราจะถึงเนินหมาถอยแล้ว อันนี้มีกล้อง มีกล้องถ่ายสัตว์ด้วย ดู ดูหมาถอย เราเป็นสัตว์หรือเปล่า สถานีเนินหมาถอย เป็นคันเปรียบเทียบมาจากเนินเขาที่มีความสูงและชันขนาดหมาเดินยังเหนื่อยล้าจนต้องถอยกลับนั่นเอง โดยเชือกที่ผูกไว้สำหรับนักเดินป่าให้จับเพื่อป้องกันอันตรายจากการล้มและการเดิน อีกสี่กมถึงสันหนอกวัว หมาถอย
ยุงก็ไต่หมาก็ถอย
ฮ่าฮ่าฮ่า ทางที่เราไต่ขึ้นมา มาไปหันมาไง ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เป็นหมอกเต็มเลยนะป้าเนาะ
อืม
หมาถอย ว้าว ว้าว โปรดระวังทางลื่น ดูข้างหน้าสิ ดูหมอกสิ ยอดผักกูด ต้องหักไปกินกับน้ำพริก ยอดผักกูด
แต่เวลาเราเห็นผักนี้เราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะไม่ค่อยกิน
ใช่แต่เห็นเขาเก็บกันตึกตักตึกตักนะแม่เนาะ
แต่ที่นี่ดอกไม้เล็กๆเยอะนะคะ เนี่ยเต็มเลย
ตอนนี้ พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เรากำลังจะขึ้นไปที่พันสาม ว้า
ตรงนี้จะเป็นป่าดึกดำบรรพ์ค่ะ ป่าดึกดำบรรพ์คือป่า Hill Evergreen Forest คือแบบเขียว แล้วก็เขียวทั้งปีแต่ว่าอยู่ในที่ที่สูงๆกว่า พันสองร้อย เมตรขึ้นไป จะมีพันธุ์พวกไม้ก่อต้นโอ๊กใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ก่อนคือโอ๊ก
มันมีลักษณะแบบคดโค้งอ่ะ เกิดจากการต้านแรงลมมาเป็นเวลานาน บางช่วงที่มีความชื้นเยอะๆ จะพบมอสเฟิร์นมาเกาะตามลำต้นค่ะ
ตอนนี้เราเดินมาได้ หกจุดเจ็ด กิโลแล้ว ขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตร
อันนี้
สถานีเนินปราบเซียนเป็นเนินเขาไม่ชันมาก ซึ่งต้องไปเรื่อยๆ เป็น รู้สึกไงเนินปราบเซียนอีกสองกมถึงสันหนอกวัวทำไมมันสองกมบ่อยจัง ขึ้นไม่ชันแต่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเซียนตัวนี้จะปราบเนิน ให้ดู แฮมชีสค่ะ
อันนี้เป็นเป็นป่าโบราณนี่งองอ แล้วก็มี
เฮ้ยอันนี้สวยนะ
เออแล้วก็มี มอส นี่คือต้นก่อปะคะ มาแป๊บมาเร็ว ต้นไม้ต้นนี้สวย มันโดนรัดด้วย ด้วยกาฝากเห็นไหม
โอ้
ป่าดงดิบ
เมื่อกี้เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
อ่า โอ้ <laughs> อ้าว สันหนอกวัว แต่อีกตั้งไกลเลยเขาอีกลูกนึงอะแป๊ว
เฮ้ยกว่าจะถึงก็ถึงไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยค่ะ
ใช่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ครับ กลางตรงนี้ได้ไหมครับ ลมแรงใช่ไหม แปลว่าไง
ดื่มให้กับชัยชนะ
พูด ตอนนี้อันนั้นคือสันหนอกวัวตัวที่เราจะต้องปีนขึ้นไป ตอนเย็น
วันนี้หมอกเยอะเนาะมันดูหมอก
ใช่
ผมเปียกหมดเลยอะดู
หม่ำหม่ำข้าว หม่ำหม่ำข้าว
บนหนอกวัว
บนหนอกวัว นึกถึงเนื้อย่างเมื่อคืนเลยเนาะ แต่มันขาวหมดเลยแล้วมันทำให้เราไม่เห็นวิวสวยๆ ทำไมไม่ติดนี่คือเต็นท์เรา นี่คือเต็นท์เรา นี่คือเต็นท์เรา เราเราสงสัยมากเลยว่าไอ้นี่คืออะไร ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ มันคือ
ตู้เก็บของ
ตู้ตู้เก็บของ นี่ไงตู้เก็บของ เออ ตู้เก็บของ เรากำลังเดินไป ดูหนอกวัว มีหนอกเล็กหนอกใหญ่ ดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า วู้วู้วู้
โอ้
เห็น เห็นข้างล่างแล้วเป้าสี อุ้ยถ้าตกลงไปนะต้องกิ้งโคโล่เลยอ่ะ
เปิดต้องสวยมากเลยอ่ะ ขนาดนี้ยังสวยเลยเนอะอลังการเนอะ ไหนไหนขาวเอาข้างบน ตรงนี้ขึ้นมาอยู่บนสันหนองวัวแล้วค่ะ ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ถ้าฟ้าเปิดมันต้องสวยกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
ใช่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 
นี่มันตอนบ่ายแก่ๆนะบ่ายบ่ายสี่ใช่ไหมคะ
โอ้เลย โอ้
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 โห
นี่
ไม่เห็นเลยเลย
ตรงนี้โอ้
มันไม่น่ากลัวเลย
มันไม่น่ากลัวเลยเพราะเราไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ถ้ากลางวันมันต้องเก็บ
แล้วเราก็มาสันหนอกวัว ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ลื่นนะค่อยๆนะช้าๆฮะ ตอนนี้เรากำลัง ต้มมาม่ากินในเต็นท์ของเรา ในเต็นท์ ซึ่งอบอุ่นมาก เช้าแล้ว เมื่อคืนฝนตกตลอดคืนเลยตอนนี้ก็ยังตกอยู่แต่เต็นท์เราแห้งสบาย หลับปุ๋ย ตอนนี้มันก็ยังหลับอยู่เลยไม่ยอมตื่น ยังหลับสบายอยู่ตอนนี้ หกโมงเช้าแล้ว ต้มกาแฟกิน ฝนตกแบบไม่เกรงใจใคร เราก็เลยจำเป็นจะต้องอยู่ในเต็นท์ของเรา นี่คือนี่คือสภาพ ฝนตก นั่นไงสันหนอกวัวมองไม่เห็นเลย แวะมาเยี่ยมเยียน
ครับตื่นแล้วเหรอ
ไหนว่าจะพาไปขึ้นยอดเขาไง
ลมแรงมาก ไม่มีใครไปเลย
ครับ เขาออกมาเขาออกมาชงกาแฟกินกันรับ จะเดินไป สำรวจ สันหนอกวัวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเราจะเดินลง
มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
แต่เราไปถ่ายรูปสันยอดสันไปแล้วก็โอเคเนาะคนกำลังเตรียมการที่จะ ให้นี่อะไรนะ เตรียมการที่จะเดินลงแล้ว เตรียมการที่จะเดินลงเริ่มเดินลงแล้ว <laughs> เริ่มเดินลงแล้ว
แต่ทุกทีที่ที่มา มาแคมปิ้งอะทุกครั้งนี้ สันหนอกวัวเนี่ยมันเรียกว่าหนอกวัวเพราะว่ามันมี เขาอะค่ะนูนคล้ายส่วนที่เป็นสันนูนบนหลังของวัวคือหนอก
ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เมตร มีคนมาขูดเป็นรูปหัวใจ แบกของกัน เป็นแถวๆเลย ป้าเต้าดูเห็ดนี่เห็ดมันเห็ดนางฟ้าเลยมันอยู่บนยอดเห็นไหม ถอดเสื้อแล้วเราลงมา ต่ำแล้วเราก็ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวกับ เสื้อกันฝนละฝนไม่ตก อากาศดี ขาลงนี้เละมากเลยโคลนเป็นปั้นๆเลย ลื่นสุดๆ ตอนนี้ฝนตก น้ำแรงกว่าเมื่อวานนะปะเนาะ ถ้าอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็ถึงดื้อๆเลยอ่ะ
ไม่เหนื่อยเลย
ถึงแล้ว ถึงแล้วเฮ้